เป็นผู้หญิงอย่างเ,งเราเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองอยู่เสมอค่ะยิ่งผ่านเวลาไปนานาน,นะอายุของเราก็มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะมีปัญหาในส่วนของการปวดเข่าปวดข้อต่างๆรวมไปถึงผิวพรรณของเราค่ะที่แบบเริ่มหมองคล้ำแล้วนะคะวันนี้มีมีตัวช่วยดีๆมาแนะนําสาวๆกันค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะฟื้นฟูตัวเองจากภายในสู่ภายนอกกันค่ะนี่เลยค่ะเพื่อนตัวนี้นะคะคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร,ร,ารโลิแกโนคอลลาเจนค่ะตัวนี้เนี่ยเขาเป็น,อปนโคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาแซลมอนแท้ร้อเเลยค่ะจะช่วยในเรื่องของการ เสริมสร้างนะคะเนื้อเยื่อต่างๆโดยเฉพาะระบบข้อต่างๆค่ะลดอาการปวดข่าวปวดข้อได้ดีมากๆเลยค่ะตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมจากวิตามินซีวิตามินอีแอลกูตาไทโอนและโคเอนไซม์คิวเทนค่ะที่จะช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยให้นุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ผิวของเราก็จะขาวกระจ่งางใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะและตัวนี้นะเขายังช่วยลดริ้วรอยชะลอวัยและกระชับทําให้ผิวของเราเนี่ยต,ต่งตึงดูอ่อนเยาว์อีกด้วยค่ะมีส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิดนะคะทําให้มีรสชาติที่อร่อยค่ะรสชาติกลมกล่อมดื่มง,ง่ายไม่ต้องผสมเติมแต่งอะไรเลยค่ะและที่สําคัญนะคะกลิ่นไม่คาวมีออยอปลอดภัย100%เอร์เซค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกนะคะมีแนะนำเป็นลิโาโน c คอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะ